หกปีที่อยู่ที่ฮาร์วาร์ดมีไหมคุณหมอเหยียดคนเอเชียเหยียดผิวไหม
มีโอ้ยเข้ามาตอนแรกอะโดนเลย อันนี้ต้องต้องเล่าเพราะมันเป็นเคสแล้วมันยากจริงๆ มันเป็นเคสคนไข้คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นการต่อต้านปอดชนิดแอนติบอดี คนไข้เข้ามาแล้วก็อาการหนักเข้า ไอ ซี ยู หมอใน ไอ ซี ยู ก็ต้องเป็นหมอที่เขาอายุเยอะละเขาเก่งกว่าผมแหละนะเขาบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่น่าจะใช่หรอกนี่น่าจะเป็นอีกอันนึงเขาจะให้สเตียรอยด์ทำอย่างนี้ไปก่อนครับผมก็ไปคุยกับเขาบอกว่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะถ้ามันเป็นการต่อต้านปอดคนละชนิดเนี่ย
อืม
มันจะต้องใช้การรักษาพิเศษ เพราะถ้าใช้การรักษาไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่หายแล้วมันจะแย่ลง ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไปขอเขาบอกว่าเดี๋ยวผมขอพิสูจน์ได้ไหม
อืม
ก็เลยเอาเคสเนี้ยลงไปตัดชิ้นเนื้อในปอดตรวจทำด้วยตัวเอง เฮ้ยเรามาถึงขนาดนี้เราต้องพิสูจน์ให้ได้ พอทำเสร็จปุ๊บก็เอาไปให้หมอที่เขาดูแล
ที่
ชิ้นเนื้อดู แล้วเขาก็บอกว่าอืมอันเนี้ยมันเป็นอะไรก็ได้นะ อาจจะเป็นการอักเสบจากการสำลัก เป็นจากการติดเชื้อที่คุณคิดอะว่าเป็นการต่อต้านปอดมันนะไม่น่าใช่หรอก แล้วเขาเป็นหมอคนละทางกับผมเขาเชี่ยวชาญด้านนั้น ผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนั้น
อืม
ถามว่าผมสู้กับเขายังไง
อืม
ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ผมขอร้องให้คุณยอมได้ไหม ผมก็เล่าให้เขาฟังเหตุผลอย่างนี้เขาก็ยอมยอมให้ผม
ครับ อืม
ปรากฏว่าย้อมออกมาติดรอบหลอดเลือดเต็มไปหมดเลย
อืมแสดงว่าที่เราประเมินถูก
ถูก ผมก็ถามคนอื่นเหมือนกันนะ คุณก็บอกไม่ใช่หรอก
ก็คือค้านความเชื่อของเรา
ใช่มีเราเนี่ยเชื่ออยู่คนเดียวบ้าอยู่คนเดียว
อืม
แล้วการรักษาเนี่ยต่อให้มันเสี่ยง แต่ว่าถ้าทำดีถูกนะมันจะดี หลังจากวันนั้นไม่มีใครไม่เชื่อผมอีกเลย คือเราสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ เพราะว่าเราเข้าใจจริงๆว่าวิธีการคิดตรรกะของเราอ่ะมันถูกต้อง มันไม่มีทางผิดแน่ๆ ถ้าเรามาตามทางเนี้ย เราก็ต้องยืนยัน ต่อให้เราต้องสู้กับคนที่เขามีตำแหน่งสูงกว่าเรา มันก็ต้องยืนยัน ถ้าเขาจะสู้กับเราด้วยเหตุผล มันต้องเป็นเหตุผลที่เหนือกว่าของเราให้ได้ ซึ่งเขาไม่มี นั่นแหละ มันถึงได้รับการยอมรับมาจากคนเหล่านี้
อืม
เรื่องการเหยียดก็หายไป
พื้นที่แห่งการเรียนรู้และส่งต่อแรงบันดาลใจกดติดตาม LessonB กันไว้เลยนะครับ